ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม พบกับช่อง ARTHELL Studio ครับ คลิปนี้ผมก็จะมาขอโฆษณาและแจ้งการเปลี่ยนชื่อช่องจาก ARTHELL Studio เป็น ARTHELL CBM Studio แต่ตัวในช่อง YouTube นะครับ ก็ยังอยู่ใน ARTHELL Studio เหมือนเดิม เพราะผมไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้ เพราะไม่อยากให้มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้ชื่อในอนาคต แต่ผมจะขอขึ้นโลโก้เป็น ARTHELL CBM Studio นะครับ ตามช่องที่เห็นนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอ่อเปิดโอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอมาหน้านี้นะครับ โอเค ก็ ARTHELL CBM Studio นะครับ ก็ฉลองกันปีใหม่นะครับ ก็ได้ร่วมหุ้นส่วนกับคุณนาราทิพย์พุ่มสุขนะครับ ก็จากทีมงานเก่าก็คือเป็นทีมงานตอแหล แต่ปัจจุบันนี้ได้รวมร่างเป็นหนึ่งเดียวกับทางช่อง ARTHELL Studio นะครับ ก็เลยรวมกลายเป็น ARTHELL CBM Studio นะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ตามรูปนะครับ ก็จะมีอักษรย่อนะครับ ก็จะมี A C S ทู นะครับ ส่วน ส่วนหมายเลขสองก็คือไม่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็เป็นรหัสรหัสลับประจำประจำช่องซึ่งมีมานานแล้วนะครับ ก็จะมีชื่อย่อนะครับ A C S แล้วก็จะมีคำว่า ARTHELL Studio นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขอเปิดภาพนะครับ ภาพ cover เพื่อจะให้ทุกท่านได้ทำความคุ้นเคยมากขึ้นนะครับโอเคนะครับเอ่อผมก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับช่อง ARTHELL CBM Studio และ กับ ทีมงานตอแหล ซี บี เอ็ม นะครับ ก็คือนี่คือสิ่งที่ผสมกันนะครับ ก็ระหว่างกับ ARTHELL นะครับ แล้วก็ของช่องคุณนาราทิพย์พุ่มสุขนะครับ ซึ่งได้ เป็น เป็นประธานของทีมของทีมงานตอแหล CBM Studio นะครับ โอเค สิ่งนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอ นะครับ จะจะทำความ ให้ทุกท่านได้เริ่มรู้จักกันนะครับ อาจจะมีผมจะยอมทำไปก่อน อาจจะท่านจะอาจจะรู้จักกันแค่หนึ่งคนสองคน ก็ไม่เป็นไรครับ โอเค นี่คือโลโก้ในปัจจุบัน นะครับ ซึ่งได้เปลี่ยนแปลงจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่อันนี้สำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ปีที่แล้วก็จะเป็น เอ เอช แอล ทู แต่ปีนี้ก็จะเป็น เอ ซี เอส ทู นะครับ นี่คือทีมงานตอแหลนะครับ ซึ่งได้เข้ามารวมกับ ARTHELL Studio ซึ่งเป็น เจ้าของ หรือประธานของทีมงานตอแหลนะครับ ส่วนภาพ background ข้างหลังนี้ก็คือเป็น เป็นภาพส่วนในส่วนหนึ่งในประเทศฟิลิปปินส์ นะครับ ก็ขอไม่บอกแล้วกันว่าอยู่ที่ไหน ซึ่งภาพนี้นะครับเป็นภาพ background ที่ผมจะสื่อถึงว่า วันหนึ่งครั้งหนึ่ง เมื่อ เมื่อสองปีที่แล้วผมเคยมีแรงบันดาลใจ การที่ผมได้มอง ในภาพ Google Map Street View แล้วก็เปิดเพลงฟังไปก็ได้เกิดมีแรงบันดาลใจ ในการบริหาร ARTHELL Studio มากขึ้น นะครับ นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่ง ของทาง ARTHELL Studio ซึ่งภาพ background นี้ผมจะขอ เปิด ให้ท่านได้ดูก่อน นะครับ ผมก็เลยต้องใช้รูปนี้มันอาจจะเชยๆนะครับ แต่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ใน ในช่วงปีที่หนึ่งของ ARTHELL CBM ก็คือ จะเริ่มต้นด้วย cover นี้นะครับ ในผ่านทางช่อง YouTube นะครับ แต่ในเบราว์เซอร์ของ ARTHELL Studio ก็จะเริ่มต้นที่ตรงนี้ นะครับ โอเคนะครับ ก็ นะครับ ก็ใช้ชื่อนี้ตามปกติ แต่ แต่การพูดการพูดถึงสื่อถึงนะครับ ก็จะเป็น ARTHELL CBM แต่ชื่อเดิมก็จะเป็น ARTHELL Studio นะครับ เพราะว่าผม ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนชื่อมันนะครับ เพื่อจะไม่ให้เกิดความผิดพลาด นะครับ โอเค ต่อมานะครับก็จะเป็นคอนเทนต์หลักๆนะครับ คอนเทนต์หลักๆ ในทาง ARTHELL Studio นะครับ ผมก็จะใช้ เป็นภาพโลโก้ที่คุณจะเห็นในบริเวณนี้ นะครับ ผมก็จะขอเปิดเป็น ARTHELL CBM Studio ผมใช้คำย่อเป็น เอ ที เพื่อจะให้เนื้อหามันสั้นลงนะครับ อันนี้คือเป็นโลโก้ ก็ผมจะต้องใช้โลโก้นี้ที่จะได้ขึ้นบนหน้าจอนะครับ อันนี้คือโลโก้ Standard ARTHELL Standard นะครับ ซึ่งเป็นโลโก้ใหม่ปัจจุบัน ซึ่งต่อเนื่องจากในวิดีโอเก่านะครับ ในวิดีโอเก่าก็จะเป็นสีดำ แล้วก็จะเป็นอักษรแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ เป็นโลโก้ประจำคอนเทนต์นะครับ ก็จะเป็น ARTHELL Electronic นี่ก็คือเป็น เป็นกลุ่มสำคัญที่เกี่ยวกับทางด้านระบบไฟฟ้าที่ทำให้ผมได้ทำงานกันในทุกวันนี้ ก็จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับทางด้าน ARTHELL Electronic นะครับ ถามว่าในในวิดีโอมันเป็นยังไง ARTHELL Electronic นะครับ ผมก็จะขออนุญาต search ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ เกี่ยวกับทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ มันก็จะคอนเทนต์มันจะเยอะแล้วก็ <coughs> ไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องนี้ คลิปเก่าที่ทุกท่านได้เคยดู ก็ก็จะเป็นคลิปนี้ นี่คือ ARTHELL Electronic อันนี้คือโลโก้ตัวรุ่นเก่านะครับของ ARTHELL Electronic และต่อมาของ ARTHELL Electronic ก็จะเกี่ยวกับการเสนอของตัวนาฬิกาดิจิตอลนะครับ หรือว่าจะเป็นคลิปตัวอย่างแบบนี้อะไรก็ว่ากันไปนะครับ หรือว่าจะเป็นในทางด้านการซ่อมเครื่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือพวกคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็เหมือนคลิปวิดีโอนี้ก็คือเป็นคลิปแบบ how to นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็น ARTHELL CBM Music อันนี้เพิ่งเปลี่ยนชื่อเพราะว่าเจ้าของเก่าเขาถนัดด้านดนตรี ผมก็เลยให้เกียรติเขาหน่อยนะครับ ก็เลยใช้โลโก้แบบนี้ เวลามีการนำเสนอเกี่ยวกับทางด้านดนตรีด้านการฟังเพลง หรือว่าการร้องเพลงนะครับ ในวิดีโอจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ผมก็จะขอแนะนำนะครับ ก็จะเป็นอันนี้เห็นไหมครับ ก็จะเป็นเพลง หรือว่าเอาคลิปนี้ดีกว่านะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นการ cover ซึ่งผมได้ ทำ ไปนะครับ หรือว่าจะเป็นในซอฟต์แวร์ของ เอฟ แอล Studio เป็นการ cover เพลงหรือว่าเป็นการ remix ให้ดูโปรเจกต์ในการแต่งเพลง อันนี้คือรายการของ ARTHELL Music ซึ่งผมจะไม่ค่อยพูดอะไรอยู่ในนั้นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันมีแต่เพลง ผมก็จะไม่ค่อยมารับพบทอะไรกันมาก นะครับ โอเค นะครับ อันนี้ก็คือเป็นดังทางทางด้านดนตรี นะครับ ต่อมา ARTHELL Art and Paint เกี่ยวกับทางด้านศิลปะ ซึ่งคอนเทนต์นี้นะครับ ผมก็จะ ไม่ค่อยได้ลง YouTube เท่าไหร่ นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านไปติดตามที่ Instagram นะครับ ผมก็ขออนุญาตยังไม่เปิดละกัน เดี๋ยว ว่างๆผมจะส่งลิงก์นะครับ ถามว่าผมพวกผมทำอะไรไป ใน ภายในนี้มั่งนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องกราฟิก อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของ ARTHELL Art and Paint นะครับ หรือว่าการออกแบบภาพตรงนี้ หรือว่าการบริหารจัดการรูปภาพต่างๆนะครับ เอ่อ ก็จะ เป็นงานภาพวาดศิลปะ อันนี้มันจะเป็นแบบดิจิตอล นะครับ เป็นงานดิจิตอลหรือว่างานออกแบบโลโก้อย่างพวกนี้ ถ้าเกี่ยวกับงานวาดเขียนพวกงานภาพวาดศิลปะนะครับ มันก็จะผมก็จะทำงานทำการหรืออะไรเงี้ยรวมอยู่ใน คอนเทนต์นี้ แต่ส่วนมากจะอยู่ใน Facebook กับ Instagram ซึ่งผมจะไม่ค่อยไม่ค่อยพูดอะไรในนี้มากเท่าไหร่ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คอนเทนต์นี้ปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนำเสนอเท่าไหร่ ส่วนสุดท้าย นะครับ ก็คือ ARTHELL CBM Drama ก็คือเป็นคลิปเกี่ยวกับช่องธรรมะ ซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่ปัจจุบันที่กำลังถ่ายทำอยู่ นะครับ ก็ก็จะเป็นคลิปประมาณนี้นะครับ ก็ให้ดูคลิปที่หนึ่งก่อน นะครับ ก็จะ ประมาณนี้เดี๋ยวให้ให้โหลดวิดีโอแป๊บหนึ่ง
ทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องมีเหตุมีผลในตัวของมันเอง
อันนี้ก็คือเป็นคลิปธรรมะนะครับ ผมก็จะพูดหยาบคายมั่งอะไรมั่ง ก็คือให้ดูแบบ ในตามสากลโลก นะครับ ก็จะเป็นคลิปแบบนี้ อันนี้ก็เป็นคลิปหนึ่งที่ถ่ายทำ
ก็ผมก็ ยังไงอะก็ถ่ายแค่หลังบ้านก็ไอคลิปทดลองไอ้น้ำมันเก้า ผมขอพักเบรกสักครู่เดี๋ยวผมจะมา อัดวิดีโออีกรอบหนึ่ง เพราะว่า ทุกคนนะมันมันแบบมันเข้าใจในตัวเองได้นะฮะมันไม่
ก็ประมาณนี้ไปเปิดดูเอาแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็อารัมภบทแบบยืดๆยาวๆนะครับ ในแต่ละเรื่อง นะครับ นี่ก็คือช่อง ARTHELL Studio เอ่อขออภัยครับ ARTHELL CBM Studio ซึ่งเป็นชื่อใหม่ นะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม นะครับ ก็คอนเทนต์ในอันนี้ก็คือส่วนมากผมก็จะทำงานแบบปิดทองหลังพระอาจจะไม่ค่อยได้แสดงตัวตนอะไรกันมาก สักเท่าไหร่นะครับ ก็ภายใน ARTHELL Studio นะครับ ซึ่งจะปัจจุบันนี้นะครับ ก็ จะมีการบริหารกันไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีอะไรหลากหลาย นะครับ ที่จะนำเสนอผ่านโลกทางโลกโซเชียล นะครับ แล้วก็ผ่านทางชีวิตจริง นะครับ ในชีวิตจริง ผมก็จะอาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรมาก เพราะผมทำงานปิดทองหลังพระ นะครับ ก็ ทางในช่อง ARTHELL Studio นะครับ ถูกสร้างออกแบบมาเพื่อ ได้แสดงการเรียนรู้ ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ แต่ วันนี้ ก็ใกล้จะ สี่ร้อย Subscribe แล้วนะครับ ผมก็จะขอทำไปก่อนนะครับ คนดูไม่ดูก็ทำไป นะครับ ผมก็ไม่อะไรไม่ได้ติดใจอะไรที่ไม่ทำไปไม่มีใครดู นะครับ ก็ ต้องขอแนะนำนะครับว่าช่องนี้นะครับได้รับแรงบันดาลใจจาก ทางประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ซึ่งผมได้ใช้นามเจ้าของชื่อที่ชื่อว่า ARTHELL นะครับ แล้วก็นำ นำขอชื่อนะครับ ก็ได้นำตั้งเป็น ARTHELL Studio ซึ่งได้ เรื่องจาก คลิปวิดีโอนี้ นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต พิมพ์หาก่อนนะครับ ซึ่งจะเป็นช่องหนึ่งใน YouTube นะครับ โอเคครับ ผมได้ตัดต่อข้ามนะครับเออการการที่ช่อง ARTHELL มันเกิดมาเนี่ย ก็คือก็ผมก็มาจากในวิดีโอเนี้ย นะครับ ผมก็ได้เอ่อ คอมเมนต์ ทิ้งเอาไว้นะครับ ก็ผมจะต้องการจะสื่อถึงว่า วันที่เกิดจากช่อง ARTHELL เนี่ยมันมาจากตรงนี้ นะครับ ผมก็จะขอคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ แล้วก็ขอขอบคุณที่กดไลค์หนึ่งท่านนะครับ ก็ผมมาจากวิดีโอเกมนี้นะครับ ก็คือเกม The Walking Dead Season สอง นะครับ ก็ ในตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในช่วงตอนบ่ายๆผมก็ได้มาพบเกมนี้พร้อมกับน้องชายของผมเองนะครับ พอผ่านมาในปัจจุบันนะครับ ก็เริ่มมีเพื่อนมีฝูง จนมาเข้าสู่ปีที่ห้าปีที่หก นะครับหลังจากวันนั้นมาก็ได้เจอเพื่อนที่ชื่อว่าจอห์น อาร์เทลอันตาเมีย นะครับผมก็เลยได้ขอชื่อคำว่า ARTHELL เอามาตั้งนะครับแต่ชื่อเก่าเป็นชื่อ Clementine Remix นะครับก็ นี่คือที่มาที่ไป ที่ได้มี YouTube ช่องนี้ก็ส่วนใหญ่ทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็มาจากในวิดีโอนี้นะครับ ทุกท่านก็สามารถ เข้าไปกด Subscribe ผ่านจากช่องเอ่อคุณ Hard Rocker นะครับขออนุญาตใช้ชื่อนิดนึงนะครับเพราะว่าผมจะให้เกียรติแก นิดนึงนะครับเพราะว่าเกิดมาจากในวิดีโอนี้ล้วนๆเลย นะครับเกิดมาจากที่นี่นะครับ ก็เลย ได้ออกมาให้ทุกท่านได้พบเห็นกัน นะครับจนกลายเป็น ARTHELL CBD Studio และ นำจาก เรื่องบังเอิญสู่โลกอนาคต นะครับ ARTHELL CBM Studio หรือทีมงานตอแหลโดยคุณนาราทิพย์พุ่มสุขนะครับหรือว่า ดี เจ ป่าแม็กจัดสด นะครับโอเคก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ